เออของโป้เกือบเข้านะ
เออพี่ปูสามหนึ่งนะ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะไม่ได้นอนกองขี้ควายนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลขแตกศูนย์สามค่ะ เลขแตกศูนย์สามค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่
เลิศ
เลิศนะคะ
อุ้ยเกือบแตกสามตัวนะนะ
เออฟันโอ้ยฟันศูนย์อ่าอะไรนะ
ฟันสี่
ฟันศูนย์อ่าฟันสี่ศูนย์สามแล้วออกห้าศูนย์สาม
สี่อยู่หน้าหมดเลย
นะคะ เลิศนะคะ เออ เลิศ
สั่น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 
นี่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 ทุกคนนะคะ มีใครตามบ้างเอ่ย มีใครฟาดฟาดฟาดใส่บ้างบ้างไหม กูจ๊อบไหมล่ะ ฮะ มันเป็นยังไง ถูกไหมคะถูกหวยไหมใครรวยบ้างใครรวยบ้างคะทุกคนคะ ขอแสดงความยินดีกับศูนย์สามค่ะ นะฮะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ๊ะทำไมงวดนี้ถึงไม่นอนกองขี้ควายนะคะ เออทำไมงวดนี้ทำไมถึงไม่นอนกองขี้ควายคะก็นี่ไงนะคะเออมันเป็นประจักษ์แล้วนะคะเออ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเธอแล้วอีกแล้วอีกเลขหนึ่งนะที่ที่ไม่ได้เอามาเอาเอามาบอกนะคะ เธอช่างมาเถอะเพราะเพราะเราไม่เธอเราไม่ได้บอกนะคะเออนี่นะคะอ่ะศูนย์สาม
เต็มแล้ว
โอเคอ่ะใครรวยพิมพ์ว่ารวยมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะเดือนแรกวันแรกของเดือนนะคะวันแรกของเดือนของเราเจาะให้แค่สามศูนย์ สามสี่ สามเก้านะคะ เจาะแค่นี้นะคะทุกคนค่ะไม่ได้เยอะนะคะเออไม่ได้หนึ่งหน้ากระดาษนะคะทุกคนค่ะ เออใครรวยบ้าง ใครรวยบ้างเอ่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรางวัลที่หนึ่งออกอะไรนะสาเอ่อหกตัวน่ะ
สั่งมาตั้งแต่สามตัวก็ แล้วนะคะสั่งแล้วตอนนี้ถูกเยอะมาก
ว้ายคอปเตอร์นะคะ นี่ ได้อยู่ค่ะโอเคนะคะทุกคนค่ะงวดหน้าตามกันใหม่ไหมถ้างวดหน้าตามกันใหม่ พิมพ์คำว่าตามมานะคะทุกคนค่ะพิมพ์ว่าตามเพราะว่าเลขนี้คือถือว่าไม่อั้นนะฮะ
นอนขี้แล้วค่ะ
เลขนี้ สี่สามสี่เนาะสี่สามสี่ห้าศูนย์สามไม่ได้นอนกองขี้ควายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออเพราะงวดนี้ถือว่าเราท้ากันเห็นไหมงวดนี้ถือว่าเราท้ากันนะคะ งวดนี้ถือว่าท้านะคะว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีสามเนี่ยจะนอนกองขี้ควายโชว์ทุกคนนะฮะถือว่าเราทำสำเร็จเราไม่ได้นอนกองขี้ควายนะคะทุกคนค่ะเป็นสักขีพยานด้วย เป็นสักขีพยานด้วยนะคะได้นิดหน่อยโอเคยินดีด้วยนะคะงวดหน้าตามกันใหม่นะทุกคนค่ะแต่งวดเนี้ยวันนี้มีทั้งลาวด้วยนะมีลาวด้วยเนาะ
ติดตามที่ลาวค่ะ
เออเออวันนี้ตามลาวก่อนนะคะโอเคเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำลาวต่อขอแสดงความยินดีกับวันแรกของเดือนกรกฎาคมสามสิบเราเข้าหลายๆคนได้หลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราถือว่าเรามีโชคร่วมกันใครที่ติดตามนะคะถือว่าได้รับโชคลาภนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงนะคะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็เป็นวันที่เริ่มต้นสำหรับเดือนใหม่เป็นการเริ่มต้นที่ดีของเรานะคะอย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะคะเพราะว่าสิ่งไม่ดีมันหลุดไปจากเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้ถือว่ามีความโชคดีและเป็นก้าวแรกของเดือนแล้วนะคะก็เฮงๆปังๆกันนะคะทุกคนค่ะไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันงวดหน้า เดี๋ยวคืนนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันรอบลาวพัฒนานะคะทุกคนค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ